สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรสำหรับคนที่มีปัญหาผมร่วง ผมบางศีรษะล้านนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆที่ได้จากธรรมชาติค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนส่วนผสมวิธีทำกันเลยค่ะ
สำหรับส่วนผสมที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือไข่ค่ะ เราจะใช้เฉพาะไข่ขาวนะคะ ก็ให้เราแยกไข่ขาวได้เลยค่ะ ส่วนผสมที่เราจะผสมลงไปด้วยอีกตัวก็คือน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวเราจะใช้ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวสุดท้ายที่เราจะใช้ก็คือ Baby Oil ค่ะ ถ้าใครไม่มี Baby Oil ก็ใช้เป็นน้ำมันมะกอกหรือใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแทนได้นะคะ Baby Oil เราก็จะใช้ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำก็ให้เราหาเวลาว่างในการทำได้เลยนะคะ เราจะใช้สำลีหรือว่าพู่กันก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาจุ่มที่ส่วนผสมนะคะ จากนั้นก็นำมาทาให้ทั่วบริเวณที่ผมบางหรือว่าศีรษะล้านได้เลยนะคะ หลังจากที่เราทาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เราหมักทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นค่อยสระผมนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันค่ะ ถ้าทำไม่หมดก็เก็บไว้ในตู้เย็นไว้ทำในวันหลังได้นะคะสำหรับสูตรนี้ก็ลองไปทดลองทำกันดูนะคะ เป็นสูตรที่ได้จากช่องต่างประเทศอีกเช่นเคยค่ะ และก็มีช่องประเทศไทยหลายๆช่องที่นำมาแชร์นะคะสำหรับสูตรนี้ก็ไปทดลองทำกันดูได้ค่ะ เป็นสูตรจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีหลายคนที่ทำเป็นประจำแล้วเห็นผลนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ